ครับครูขาขอสามท่า ถ้าขอสามท่าต้องเอาเตียงมาด้วยนะคะ โอเคไหมหน้าสวยมากขอบคุณครับ คนคิดบดีไรอ้าวก็บอกขอ ครูขอสามท่าก็บอกแล้วถ้าขอสามท่าต้องเอาเตียงมาด้วยมันจะได้สามท่า หน้าคล้ายลำไยเลยขอบคุณค่ะ ครูว่างใช่ไหมอืม น่ารักเหมือนพรุ่งนี้เลย น่ารักไปเลยครับ ไม่ได้ยืดผมครับ แล้วครูเบียร์น่ารักขอบคุณครับ อยากให้ตีคิ้วจัง ตีคิ้ว ตีคิ้ว โดนไปเดโดนไปเด สวัสดีครับ โอเคได้ครูอืมได้ ไปแล้วแต่คุณครับ น้ำหนักกี่กิโลครับสี่สิบเก้าห้าสิบครับนี่คืออาการของคนที่น้องเนยฉันจะตีเธอนะ น้องเนยนะ ฉันจะตีเธอ เป็นยางสีไหมแล้วครับทำไมชอบทำเล็บ อะไรนะ ทำไมชอบทำเล็บเหรอคะ ทำไมชอบทำเล็บ เคยทำนิ้วแล้วค่ะ มันไม่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่ารักขอบคุณค่ะ ส่งมาอะไรร้องสีครับ ขอสัมภาษณ์ที่น่ารักอ๋อ ขอสัมภาษณ์ที่น่ารักก็บอกเปลี่ยนฟิลเตอร์แบบ อุ้ยสวยเลยฟิลเตอร์นี้ ไม่เอาอันนี้ อันนี้ได้ สามท่าใช่ไหมสามท่าใช่ไหมสามท่านะสามท่าพอนะ ถ้าเกินสามท่านี้ต้องย้ายเตียงมาแล้วนะ พอหรือยังได้หรือยัง เธอเธอจะบอกแค่แคปสามท่าน่ะตัวเองอ่ะบันทึกหน้าจอเสร็จแล้วตัวเองค่อยไปแคปแคปแคปทีหลังเออ ได้ไหมได้ไหม ขอที่บอกขอสามท่าในบันทึกหน้าจอเสร็จแล้วค่อยแคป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 ทีหลัง ได้ปะ แกไม่ได้ตัดแทน อืมเท่าไหร่หกสิบครับ กาฬสินธุ์ฝนบ่ตกปานน้องบ่ค่ะบ่รู้คือกัน เห็นหน้าน้าหัวใจอ้ายสั่น บ่รู้เป็นหยัง หรือเป็นจอนสั่งมา แก้มชีสอืมหาว่า หนูอยากเห็นพี่เน หนูโทรหาพี่เนเลยค่ะ <laughs> คุยกับพี่เบียร์ก่อนนะคะ อาการนี้ของคนมีความรักครับ พี่แมนครับ แก้มหลาย ทำไมอ่ะ